ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ มาเตรียมอุปกรณ์ในการออกล่าสักเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ไปไหนครับแดดเพิ่งออกตอน สายๆนี่เองนะครับ มาเตรียมอุปกรณ์ พร้อมที่จะล่านะครับขอตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเข็มมันจะร่วง พอดีว่า นั่งอ่านคอมเมนต์นะครับ นั่งอ่านคอมเมนต์ นั่งดูคลิปให้เพื่อนๆ เอ๊ะจะลงดีไม่ลงเนาะลงดีไม่ลงเนาะพอดีเย็บเสร็จครับเอ๊ะลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับ เย็บอุปกรณ์ ถุงสะพายใส่เบ็ดนะครับ อันปีที่แล้วนี้ ขาดแล้วนะครับก็เลยต้องทำใหม่ครับ ก็ ฝีมือบ้านๆครับบ้านๆบ้านๆจริงๆครับของผม คิดได้ทำได้นะครับ นี่ครับ ถุงในการใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ อาจารย์ มันก็จะสะพายแบบนี้นะครับ นะครับ สะพายใส่หลังนะครับ ไม่ต้องหอบนะครับ เวลาหยิบออกก็ เบ็ดออกได้เลยครับ ครับ นี่ครับ จะง่ายๆนะครับจะไม่ต้อง ไปวุ่นวาย เวลาเอาเข้าก็ นะครับ ขี้เกียจถือครับความหมายคือเราต้องถืออะไรบ้างครับกระป๋องเหยื่อ แล้วก็ อาจจะมีตะข้องมีอ่า ถุงใส่ปลาอะไรเยอะแยะนะครับก็เลยหาวิธีการที่ไม่ต้องหอบเป็ดนะครับเพราะว่าปกติ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะใส่ไปด้วย แล้วก็หอบไปด้วยครับทั้งกระป๋องเหยื่อทั้งอะไรนะครับ เต็มตัวนะครับ <laughs> ก็เลยคิดว่าทำยังไงจะได้ง่ายขึ้นในการ แบก อุปกรณ์นะครับ นะครับ เย็บเสร็จเรียบร้อยครับ สะพายสายนะครับ ก็ อาจจะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการ ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดบ้าๆของแต่ละคนนะครับในการที่จะเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองนะครับ ก็ จะเย็บ ความจริงเป็นกระสอบผืนเดียวนะครับเนี่ย เป็นกระสอบผืนเดียวก็มาพับครึ่ง พับครึ่งเข้ามาแล้วก็มาเย็บตรงนี้นะครับ มันก็จะมีถุงให้เรา หนึ่งถุงสองถุงนะครับถุงนี้ใส่เบ็ดนะฮะถุงนี้อาจจะใส่อุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับใส่น้ำใส่ขวดน้ำนะครับ การเดินนะครับหรือว่า ยังสิ่งเสียบเหยื่อยังไม่มีอะไรก็เผื่อมีปลากินก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าเราจะเย็บ ทางนี้นะครับเย็บตูด ให้มันติดกันนะครับ ตรงนี้ก็เย็บติดกันเลยนะครับเนี่ย ซึ่งเตรียมพร้อมครับ คือถ้าปลาไม่เยอะก็ไม่ต้องเอาถุงใส่ปลาไปนะครับใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ความสูงก็ไม่มากไม่มายครับแค่นี้เองครับ ประมาณสักสี่สิบเซน นะครับ อุปกรณ์นะครับข้างหลังก็อาจจะเย็บไปหน่อยเพื่อ ไม่ให้เบ็ดเขาวิ่งไปชนกันนะครับ นี่ครับ ในแต่ละอุปกรณ์นะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ เล็กๆนะครับ แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้สั้นๆนะครับ กับการทำอุปกรณ์ ถุงใส่เบ็ดตกปลา ใส่เบ็ดนะครับถุง ถุงใส่เบ็ดใช้กระสอบจะเป็นกระสอบ ปุ๋ยหรือกระสอบอะไรได้แต่ทีนี้มันมี ถุงเล็กก็คืออาหารไก่ไข่นะครับมาทำนะครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ